เอาละครับต้องกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมจิมมี่ไม่มีชื่อ channel
แล้วผมกันได้ลิซึมคนเดิมมิว
ยิวนะครับ
วันนี้อยู่กับจิมซิกเวิลด์ว้า
เฮ้ฮิฮิ
ว เย้วันนี้เราก็นั่นเลยก่อนอื่นเลยดันไข่ปลาลงไปครับน้องเขาบอกว่ามันอยู่ข้างบนไม่ได้เร็ว
อันนี้ครับ
ดันมันดันมัน ดันมันลงไปโอ้
ออกไปแล้วเย้
เรามาดูไข่ปลาคาเวียร์กันดีกว่า
นี่ครับ และสิ่งที่เราจะทำกันวันนี้ก็คือ
เราทำอะไรครับ วันนี้แบบออกเสียงไทยชัดมากนะเมื่อครั้งที่แล้วแบบภาษาอังกฤษชัดเกินไป
<laughs> ใช่
อันนี้ก็ได้แบบรัฐบาลคือ
เราจะทำกระเป๋าครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงไปในเหมือง แถมยังรอไข่ปลาฟักอีกด้วย
ใช่ Adventure Backpack นะครับเราจะต้องมีนี่ไว้ครับ Go in God ครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องไปขุดเหมืองก่อนนะคุณจิมเราต้องไปขุดทองกันด่วนๆเลยครับเหมืองนี้มันมีอะไรแบบน่าชื่นชมไหม
ลงไปเลยครับ
ไม่ได้ผมเจ็บ
นี่พี่ไม่รู้วิธีการทิ้งตัวที่ถูกต้อง เราจะเป็นไก่แล้วเราจะลงไปพร้อมกันมาพี่ไป
ผมไม่มี คุณมีข้าวไหมนะเราไม่มีข้าวสักอันเลย
โอเคงั้นพี่ก็ไปหาอาหารก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมทำ
เออต้องไปหาอาหารก่อน
เมเทโอชิลไว้เลย
เออกันให้มันไม่ตกใส่บ้าน
กันใช่เพราะระหว่างก่อนที่เราจะอัดเนี่ย ได้ยินเสียง meteor ตกบ่อยมาก
ใช่มันตกแบบตุ้ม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 อย่างเงี้ยแหละครับ
เวอร์เวอร์อันนี้เวอร์อันนี้เวอร์
นี่ก็เยอะไปนะครับอันนี้แบบโลกคงพังไปแล้วครับมีน้องบอกว่าเฮ้ยพี่พี่ต้องแบบว่าอย่าสิบแปดบวกให้มันมากนักเขาต้องขอโทษด้วยนะครับผม
ครับ
นี่แหละครับคือเราครับ
กันคนเดียวไม่เกี่ยวครับ ขอบคุณครับ
โอ้โหไอทีมนี้แบบขั้นเทพอะ
ใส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 ขั้นเทพ
ทะลึ่งขั้นเทพ ที่สุดแล้วอะ
<laughs>
เห็นหน้าอย่างนั้นนี่แบบ ทุกวันบอกเลย
อะไรวะพี่ดิสเครดิตน้องนี่หว่า
<laughs> ใครดิเครดิตเรื่องจริงทั้งนั้น
โอ้โอ้โหพี่ ผมได้ ดี เอ็น เอ ดิโลดิโลโพซอรัส มันคือตัวอะไร
อ๋อ
ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ไว้พี่
ก็ไอ้ดิวโดไง ดิวโดอ่ะพ่นน้ำป่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกตัวเลยพี่
ดีมากเลยสุดยอดฮะ
แมมมอสด้วยสามตัวพี่ทั้งหมดอ่ะ
เอ้ยคุณไปได้มาจากไหนเนี่ย
เย็ดเค ผมไปขุดมาจากด้านล่างจาก part ที่แล้ว
เอ้ยดีมากเลยคุณตอนนี้เรามีแมมมอส
แล้วก็แยกออกมาปุ๊บกลายเป็น ดี เอ็น เอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามตัวเลยครับ
โอเคครับผมอันนี้คือ
นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์หมดเลย
ออตโตคคัสนะครับผมไม่แน่ใจว่าคือตัวอะไร
แหละอ่านเอาเสียงไม่ชัดนะครับ
อันนี้แมมมอสโอเค คุณต้องเอาเนื้อใส่ให้มันด้วยครับ เฮ้ย ผมตกใจนึกว่าอียิปต์โบราณเดินเข้ามา
อืม
เสียงมันดังหึ่งๆเหมือนแมลงวันนะครับโอ้โหเครื่องก็เสียหมดไปใส่น้ำเข้าไปผมใส่น้ำรอแล้วเนี่ย
ผมหาเนื้ออ่ยู่พี่
เย
ผมก็เก็บไปให้
ดีมากครับผม
ดูดิผม service ขนาดไหน พี่
service แล้วล่ะครับ เขาไม่เคยแบ่งเนื้อผม เฮ้ย ตอนนี้มันไอ้นี่กันแล้วนะ
มันเริ่มทำการ featuring แล้วเหรอ
เออ มันแบบ progress แล้ว ใช่ มันอยู่ในกระบวนการแล้วนะครับ ตอนนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแมมมอสของเราครับ ผมใส่น้ำเข้าไป ดูซิว่าแมมมอสจะใช้อาหารเยอะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปขุดหิมะมานะเนี่ย ต้องหาเมืองหิมะ
เราใช้ขนแกะสีขาวไม่ได้เหรอพี่แล้วก็บอกว่าเนี่ยหิมะ
ไอ้มันต้องแบบจริงดิ จริงดิ งานจริง เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้แล้วล่ะ พอเราเสก
อะไรครับ
พอเราทำแมมมอสออกมา มันเป็นคุณภาพศูนย์ไว้มึง
ใช่เหรอ
โคตรแย่ อืม
เป็นไข่คาราตี้ศูนย์
ใช่
ทำไม
ไม่รู้ แล้วมันก็กินอาหารเราไปซะเยอะแยะมากมาย
แย่แย่โคตร
หาซื้อกันได้ง่ายๆที่เลย
ผมเจออะไรแปลกๆไม่รู้พี่มองไม่ผิดมันน่าจะเป็นน่าจะ obsidian อะม่วงๆอะ
Obsidian นี่จะพอดีได้ไหมเนี่ย อันนี้จะขุดได้หรือเปล่า ต้องมาลองดูฮะ
เอ้า มีเจ้าของเรือนี่นะ
ได้หรือไม่ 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 ได้ ได้ ออฟซิขุด obsidian ได้ด้วยนะครับ แร่นี้สุดยอด ไปดูเรือดีกว่าครับ
อุ้ยพี่มา
เป็นเรือโจรสลัด
ใช่ผีเยอะแยะเลยเกือบตายเนี่ย
มันมีของเยอะเปล่าจิมมี่
ผมยังไม่ได้เข้าไปดูตรงกลางมันมี spawn อยู่อะพี่
เฮ็ดเค เตรียมที่ขุดไปเลยครับบักกัน ผมกำลังไปครับ ผมว่ายน้ำไปทีละหน่อยทีละนิดทีละนิดทีละหน่อย เราจะว่ายน้ำไปกลางทะเล เพราะว่ามันไม่มีตัวอะไรเกิดในน้ำครับ เราจะสู้กับผีในน้ำครับ เรามีดาบอยู่อย่าไปกลัวมันครับ จัดมา
จัดไป
จัดมา ไหนจิมมี่อยู่ไหนวะ
ผมกำลัง support อยู่ด้านหลังพี่พี่ลุย
มาดิไอ้ส้ม มา มา บอกให้ไปคู่กับช้อน คนละซ้อมแล้ว <laughs> ซ่อมมันซ่อม
<laughs>
เอาตีมันดิ เออ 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 เอาดิ เอาดิ นี่ไงฟันใต้ขา
เอาดิ
ฟัน ฟันขา ฟันขา ขามันขาดไหมล่ะหึ
เอาดิเอาดิ
หึ
พี่
หึ
ตีมันพี่ตีมัน
หึขาขาดไหม ขาขาดไหม
ชุดพวกนี้แม่งแข็งแข็งเนาะ
ขาขาดไหมล่ะเป็นไงบ้างได้ของเป็นอะไรบ้าง
โอ้โหไม่มีอะไรสักอย่าง
จริงป่ะ อีกอันหนึ่งดิ มีหลายกล่องเลยดูดิ
ผมเปิดทุกกล่องแล้วเอ้ยมีกล่องตรงนี้ยังไม่ได้เปิด
ผมจะต้องต้องการขวานเดี๋ยว
อ๋อนี่ไงมี tin ingot พี่ tin ingot เยอะแล้วก็
โอเคก็ยังดี
music disc เนี่ยผมเห็นด้านหน้ามีอะไรอีกอันหนึ่งเนี่ยพี่
ไหนครับ
บนฟ้าว่ะพี่
อ๋อ เมืองละฟานที่ผมเคยเห็นแล้ว ข้างบนจะมีพวกเบสครับ
อุ้ยอุ้ย
แล้วก็จะมี
ไอตัวไฟไฟอะพี่
พวกหนังสือ enchant ใช่
อู้หู
มันจะมีเบสแล้วก็ตัว
นั่นไงไม่เหลือเลยของหมดเลยจมน้ำหมดแล้ว
เรียบร้อยลาก่อย ลาก่อย
พี่ด้านล่างแม่งไม่ธรรมดาว่ะ
อย่าลุมโจม ไป
ด้านล่างเป็นเมืองอะไรสักอย่างว่ะพี่
เป็นเมืองอีกแล้วเหรอ ล่างไหนอีกอะ
ข้างล่างเนี่ยด้านล่างเป็นเหมือนสถานที่แปลกๆเป็นบล็อกแปลก
นี่ไงล่ะโอ้โอ้อู้อู้เจ็บเจ็บ มันมีเมืองใต้น้ำใช่ไหมแสดงว่านั่นคือแอตแลนติส Oh my god
ๆ
แอตแลนติส
<laughs> อะไรจะตกใจขนาดนั้น
โอ้ยถ้าอยู่แถวนี้นี่มันจะต้องมีการตายเกิดขึ้นไปครับ
teleport กลับเถอะ
ไปครับเร็ว เร็ว เร็ว เฮ้ยกลับบ้านแล้ว เฮ้ยระวังตายแล้วนะปลาหมึกมันหายใจบนข้างบนไม่ได้
โอเคพี่
เดี๋ยวไปดูปลาละก่อน ไหนๆก็จะเช้าแล้ว
โอเคมาดูปลากันดีกว่าว่าปลาเกิด
ฮัลโหล ว่างเปล่าวะ
ขอแป๊บ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ
แล้วเช็คเช็คดิว่าไข่ยังอยู่ไหม
ไม่มีอะไรเลยอะไม่อยู่ไม่มีอะไรอยู่เลย
ใช่เหรอ
เออหายไปแล้วอะทำไมอะ
กำอย่างนั้นเราต้องไปวางในน้ำจริงๆแล้วเปล่าพี่
ใส่น้ำครับผมเดี๋ยวเราจะฟักอีกตัวหนึ่ง ในเมื่อเราพลาดไปแล้วนะครับกับน้องปลาน้อยน่าเสียใจแต่ไม่เป็นไรครับเรายังมีสัตว์บกอีกเยอะแยะครับผมเพราะว่าเจมมี่เขาไป หามาใช่ไหมจิมมี่ตัวนี้มันต้องได้ลิโพ
ใช่ครับ
ลิโพขวดสิบบาทต้องได้แน่นอน ถ้าไม่ได้จะไปซื้อเซเว่นมากินกูจะกินลิโพ
ไม่เกี่ยวครับมันคนละเรื่องกันโอเค
จึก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 ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว H อ่ะ what the fuck
ได้เนี่ยไข่เนี่ยไข่ดิโพ
ว้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มด้วยวู้
นี่เดี๋ยวรอดูของผมบ้างของผม
สุดยอดอันนี้สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้นี่น่าจะเป็นประเภทไหนเนี่ยคล้ายๆนกอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
นั่นน่ะสิ
เดามั่วไปเรื่อยทำคอกดีกว่าทำคอก
ไปงั้นให้พี่ทำคอกไอ้ตัวนี้เป็นปลาว่ะพี่
ไข่ปลาคาเวียร์อีกแล้วเหรอโอ้เศร้า
<laughs>
เราจะลองยังไงดีอะรอบเนี้ย
ผมว่าต้องไปปล่อยในมหาสมุทรว่ะพี่ผมจะไปปล่อยมั่งพี่พี่กันอาจจะมือไม่ขึ้นนะครับ
มือไม่ขึ้น
มือไม่ค่อยขึ้น
ยังไงครับ ยังไงครับมือไม่ขึ้น What the fuck it มือไม่ขึ้นมาดีกว่าเดี๋ยวผมจะเอาลิโพไปวางแล้วนะเอาละผัดกันฟักแล้วกันนะจ๊ะ คิคิมูมิผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องฟักยังไงอะแต่ผมจะวางมันไว้ตรงนี้แหละ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยไข่น้อยน่ารัก
เออ
ใช่น้องบอกกูรอมาสอง part แล้วแม่งไม่ฟักเย็ดแค่ไม่เป็นไรน้องเราเซ็งเท่ากันนะครับเพราะเราก็เล่นมาสอง part เราก็ยังไม่ฟักอีกเหรอไข่ไอ้บ้า ได้มาอีกแล้ว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับชื่อออกตาแคนตัสเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ได้พาราพาราซอแต่
ใช่
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ โอเคเอาไปใส่รวมๆกันไว้เอ้ยเรามีสองอันน่าจะผสมได้ร้อยพอดีครับ
ว้าแย่จัง
เรามีเครื่องรวมยังว่า ยังไม่ได้ทำหรอ
ยัง
เออว่ะนี่ไม่ทำคอมไบเลยโอเคเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเกิดหรือยังอ่ะน้องน้อย
combination
น้องเขายังไม่เกิดเลยอ่ะ เราต้องให้อะไรเขาหรือเปล่านะถ้าน้องไม่เกิดน้องไม่เกิด
เดี๋ยวลงไปหาแร่ดีกว่าครับ
เราได้ทำกระเป๋าสักทีครับเราจะได้แบบมีเก็บของเยอะๆนี่ไงผมมีขนมปังยี่สิบเอ็ดอันโอ้ยหลุดอีกแล้วอ่ะมาดิ มาเข้ามา
ปึ๊บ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 เป็น step เป็น step
เข้ามาออกไปทำไมอ่ะโอเคไปเลยไปก่อนเลย
จึ๊บ นี่ อย่าไปโดของ โดของหมดนะ
ผมกำลัง ฟาร์มไก่เข้ามา
อืม
ว้าวไม่ไก่หลุดโอ้ไม่อู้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 เปิดปิดเปิดปิดทำไมโอ้ยเข้ามาเสียงกู
เอ๊ะเสียงโคตรน่ากลัว ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงด้านในนี้ในถ้ำรอให้มันออกมาก่อนดิครับเราถึงก็ตั้งชื่อไงพี่
อ่ะ อ่ะ เจ็บปวดรวดร้าวเราต้องได้ทองได้ ดี เอ็น เอ ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือทอง ดี เอ็น เอ นะครับ
ได้ครับผม
ใช่เลยนี่คือสิ่งที่เราต้องการละ และทุกอย่างยังวนเวียนอยู่รอบตัว เก็บของไม่ได้ตอนนี้ผมเหมือนเป็นนิวตันที่มีอิเล็กตรอนล้อมรอบครับ โหตอนนี้ผมเป็นนักมายากลผมเป็นนิวเคลียสมีหลายอย่างมากที่แบบกำลังลอยอยู่รอบตัวผมผมรู้สึกว่าตัวเองพิเศษมีความพิเศษเหนือใครในโลกนี้โอ้ พระเจ้าช่วยกล้วยไข่
<laughs> ใจเย็นแค่หิมะตก
หิมะบ้าอะไรตกดังขึ้นอ๋อนี่ไง frozen meat อ๋อมีแอคแคกเหรอ สามารถใช้นี่ไปถือไปตีได้ด้วยเดี๋ยวพระเจ้าช่วย
Diamond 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 diamond
ดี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 ขุดไว้ฮะเออเนี่ยแล้วผมก็ได้เจอทองแล้วเย้สวัสดีพวกน้องไก่อ๋อเดี๋ยวต่อตัวแรก
ไดโนเสาร์เกิดแล้วเหรอ
เฮ้ยมาดูแล้วตัวโคตรเท่เลย มันจะกัดเราไหมอะผมอยากรู้อะ
ไหนวะ ไหนวะ ขอดูอยากดูมั้ง
โม โม เราต้องเลี้ยงมันไหมอะเฮ้ยสวัสดีลูกเฮ้ยน่ารัก
มันโคตรน่ารักอ่ะมันคืออะไรดิวโลใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ดิโลน่ารักมากครับดูหน้าตามันดิมันแบบเป็นสีที่แบบว่า ซีดซาสะใจมากเออผมชอบสีมันมากอ่ะ
สีสวยด้วยอ่ะ สีดำอ่ะ
สวัสดีดิโล น่ารักน่ะ
เราตั้งชื่อมันว่าอะไรดีพี่
ดูร้องจี๊ดๆด้วยเอาชื่ออะไรเดียตั้งเลยจิม
นั่นไง <laughs> โยนโยนนี่คือโยนนะครับ
เฮ้ยน้องเขาตั้งดี เออให้เด็กๆตั้ง
ใช่ครับให้น้องๆลองตั้งชื่อกันดูครับสีอย่างนี้
เออเราก็จะไปเลือกมา เออ
คอแดงๆ ตัวดำ
ใช่ เฮ้ยผมชอบมากเลยอ่ะดูมันร้องดิ ออกมาใช่ไหมออกมาใช่ไหม
ๆไม่ได้
ออกมาใช่ไหมฮะ ออกมาเหรอเอาไก่มา จะไปป้อนไดโนเสาร์แล้วพวกแกมันเป็นลูกเมียน้อย
<laughs>
น่ารักมากเลยไดโนเสาร์เรา
พี่กันแล้วถ้าแปลว่าไดโนเสาร์ตัวนี้ฟักแล้วเราก็จะไปดูอีกตัวหนึ่งที่ผมไปเลี้ยงไว้ดูเหมือนว่าผมจะเจอตัวอะไรสักอย่างตีนะตัวอะไรสักอย่างที่ว่านี่ก็คือมันนี่เอง
น้องปลาเนี่ยนะ
นี่แหละปลาดุกอุยนี่แหละ
ปลาเบล ปลาทุกอุ้ย
ที่ลองให้เนื้อมันดิ
น่ารักมากเลยอ่ะผมไม่มีเนื้อ
ผมก็ไม่มีเหมือนกันนะ
เออมีแต่เนื้อที่แบบสุกแล้ว
มันไม่กินเลยดิ
อ่ะอ่ะกินเนื้อเร็ว
มันตีพี่ป่ะ
กินเนื้อเร็วลูกกินเนื้อกินเนื้อเร็วเร็วเร็ว
มันไม่ตีพี่เหรอ
ไม่รู้อะมึงอะมึงอยู่ใกล้ๆเปล่า
เอา tentacle ไปกินนะลูก
นี่ไงล่ะกัดไหมล่ะนี่ไงล่ะ ไว้ด้วย
<laughs> ปลากัด พี่เดี๋ยวเราล่อมันเข้ามาน้ำฝั่งนี้ดีกว่าพี่
กลับบ้านดีกว่าปึ๊บปึ๊บไปหาลูกพ่อก่อนลูกพ่อลูกพ่อ ลูกพ่อหลุดหลุดออกมาได้ยังไงพ่อจะลากลูกกลับไปได้ยังไง ลูกหลุดออกจากกรงอะ ไปไป ไปอย่าเพิ่งเดิน ไม่เอา ห้ามเดินไม่หุยท่าเดินโคตรเท่อะอย่าอย่ามากินไก่ ลูกลูกไม่ใช่ตัวนี้ ลูกไปกินกลับไป
<laughs> มันก็เหมือนนะพี่
กลับไป ลูกไม่กินไก่
แลดูว่าปลาแม่งหายไปแล้วล่ะ มันต้องอยู่แถวนี้แหละ
ลูกกลับไปเข้ากรงไปเย่ลูกเข้ากรงดีมาก
มัน มันนี่ไงเจอแล้วยังอยู่แถวเดิมเลยพี่ ผมโดนตีไปว่ามันยังปลอดภัย ดีมากลูก
ไก่แม่งทะลุกรงออกมาตัวไหนทะลุกรงกูฆ่าหมดนะครับน้องไก่หึหึ ออกมาทำไม นั่นไงหมายังเห่าเลยน้องไก่ บอกแล้วอย่าออกมา มันไม่ดีเข้าใจไหม เป็นไก่เป็นเล็ก
พี่ตัวอะไรเยอะแยะข้างหลังพี่
ออกนอกบ้าน เต็มเลยครับ เต็มเลย เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ สู้ไหมล่ะ เอาไหมล่ะ ใส่หมวกอะไร ไม่ให้ใส่หมวก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะ เยอะเหรอ เยอะเหรอ
มามาดิครับมา
เยอะใช่ไหม เยอะใช่ไหม ฟาร์มเวลไปดิครับ รออะไร เฮ้ย ธนู enchant ด้วยเหรอ นี่ไง เออ บักทองฆ่ามัน
ไอตัวทองอย่างเงี้ย
ไก่ออกมาทำไมล่ะน้องไก่
โดน โดน ติดมุมดิอย่างเงี้ยโธ่
น้องไก่ไหน น้องไก่ออกมาอีกไหม อย่าแปลงนะ อย่าแปลงนะ ตอนนี้ลากไก่นะ เออลูกพ่อ ลูกพ่ออยู่ไหน ลูกพ่อยังอยู่ ลูกพ่อกินไก่จากพ่อซะ แน่ ชอบกินไก่อะดิ
ผมแยกไว้หลายอันมากแต่แลดูเหมือนว่า
เฮ้ย เฮ้ย ผมจับมันติด
เหรอ
เฮ้ย มันจับมา
มันจับอะไรอะ
อุ้ย creeper ระเบิดตุ้มเลย เนี่ยดูดิ มันนอนน่ะ
เหรอ
เห็นป่ะ
เย็ดเค
มันนั่งน่ารักป่ะ
น่ารักมากมีเนื้อไก่ให้น้องไหมน้องจะไปจับปลาบ้างพี่สั่งมันนั่งสั่งมันนั่งไป
นี่อันนึง อันนึงน่ะลอยอยู่บนหัว เฮ้ย น่ารักอ่ะ
เย็ดเค
ดูดูมันนั่งน่ารักมากเลย
ดีอ่ะ
มา เดี๋ยวเราจะมาทำกระเป๋าก่อนที่จะจับ เอ้ย ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมใส่พวกกระดูกไปเหมือนกัน โอเค
พี่พี่ไม่ได้ยินเสียงวึงวึงจริงเหรอวึงคือเสียงไอ้เครื่องเนี้ย
เรียบร้อย อ๋อ ได้ยิน นานๆทีไง
ผมได้ยินบ่อยมาก
เออ นานๆทีก็จะขึ้นมา
เหมือนใครสวดมนต์อะไรสักอย่างอะพี่
ใช่ เฮ้ยเยอะมากเลยอ่ะ
ผมจะตกอยู่ ในวังวน
กาเวลทางนั้น
โหตอนนี้เรามีหลายอันมากนะครับ
เย้ ได้สเตโก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ว้าว ได้ไทเทนิสอีกแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวต้องสร้างเครื่อง combine แล้วครับ ใส่เข้าไป
นี่ไง จระเข้ก็มาอีกแล้ว
เรียงกันเลยท่านผู้ชม
มันจะเป็นจระเข้
นี่ตัวเหมือนกันเรียงใกล้กันโอ้ยเต็มไปหมดเลยไดโนเสาร์ โอ้โห part หน้าต้องมีไดโนเสาร์แบบเต็มเลยครับ
พันตัวพูดเล่น
พันตัวนี่ก็เยอะไปหน่อย โอเค เดี๋ยวผมจะทำกระเป๋ารอแล้วกันนะครับ ระหว่างที่จิมมี่เขากำลังแบบว่างุนงงกับการจับน้องหนูที่น่ารักของเขา
ครับ
ทำยังไงวะ ไปดูกันดีกว่าครับ กระเป๋าทำยังไง กระเป๋าทำแบบนี้ โอเค เราต้องมาทำกระจกก่อนนะครับ สองด้านนะครับ เป็นแท้งข้างๆกระเป๋านั่นเองนะครับ ก็วางตามนี้เลย จัดไป ฟับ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  ทำมาสองอันครับ เพราะต้องใช้สองด้าน วางไปเลย ฟึบฟึบ ได้มาแล้ว เรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้เราก็เอาหนัง สี่อัน กล่อง แล้วก็ gold ingot อันนึงครับ gold ingot หนึ่งอัน เตียงนอนแบบ sleeping bag ต้องใช้ขนแกะสีขาว แกะมีครับ วางไปเลย โอ้มีคนเจ็บครับ พยาบาลช่วยด้วย
โอเคครับ ปรากฏว่าผมทำไม่ได้นะฮะ ผมไม่รู้ว่ามันทำยังไง เพราะฉะนั้นขอความรู้ผู้มีความรู้ด้วยครับ
อ๋อพี่มีความรู้
นะคอมเมนต์ คอมเมนต์กันไว้ได้เลย นะครับผม
จัดไป
ใช่แล้ว ก็นั่นแหละครับ ผมไม่รู้จริงๆ
มาทีนี้ก็วางกล่องไว้ตรงกลางเลยฟับ อันนี้สี่มุมครับ วางแท้งไปสองข้าง ทองหนึ่งอันและ และอันสุดท้ายคืออะไร อันสุดท้ายอยู่ไหนวะหาไม่เจอโอ้ sleeping bag ป๊าบได้มาแล้วกระเป๋า ใส่โชว์น้องจิมไปก่อนหนึ่งทีฟับ ไงครับเห็นไหมครับ
<laughs>
หลังผมมีกระเป๋าแล้ว
กระเป๋าแม่งเหมือนกระเป๋าเด็กไปเรียนนะพี่
<laughs> ใช่แบบตุงมาก กระเป๋าหรืออะไรตุง กระเป๋าสิครับ ครับกระเป๋าออกมาเลยน้องจิม
โอเคนะครับ เราก็จะมาทำกล่องกันนะฮะ ไม่ใช่ดิ เขาเรียกว่ากระเป๋านะ กระเป๋า
ได้
ใช่กระเป๋า
กระเป๋าแบบผมฮะเท่ๆรุ่น limited อย่างเงี้ยครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ลืมไปแล้วไม่รู้ว่าทำไง เอ่อ กระเป๋าวิธีการทำกระเป๋านะครับ กล่องตรงกลาง แล้วก็กระจก ได้กระจกมาแล้วกด จี ขึ้นมาดู วิธีการทำต้องใช้ไอรอนสี่อันนะครับ นี่ครับเราก็จะได้ backpack tank มานะฮะ สองอัน พอได้มาปุ๊บ เราก็จะเอามา craft กลายเป็น backpack อุ้ยแก้ผ้า แก้ผ้าได้ด้วย น่าเกลียด
ทำไมแก้ผ้าทำไมอ่ะ
ไม่รู้
เอาละกดคลิกขวาครับ เห็นไหมมันจะมีลูกศรเอากระเป๋าใส่หลังอ่ะ ปึ๊บ
อ๋อครับ
ใช่เลยแล้วก็ใส่หลังมาปึ๊บเย้ เรามีกระเป๋าแล้วฮะกระเป๋าขั้นเทพ
เย้ เหมือนเด็กนักเรียนเลย
ใช่เด็กเรียนปหนึ่งครับผมวันนี้เราจะเป็นเด็กนักเรียน
ใช่แล้ว
กระเป๋ามันก็จะสามารถแบบว่าขยายได้อีกนะครับให้กลายเป็นแบบกระเป๋าชนิดนู้นชนิดนี้ทำไมต้องแก้ผ้าใส่กางเกงในอย่างนั้นด้วยครับนิสัย
<laughs> ไม่คนอะไรไม่มีหัวนมอะพี่
เราเราแบบโอ้โห
<laughs> สีผิวนี่
ขาว
เวลาถอดถอดชุดแล้วขาวไง
เออ
มันอยู่ในชุดไงพี่
ดูแลหน้าบ้างนะครับ
<laughs>
โอเคครับโอ้โหวันนี้ก็ได้ทำหลายๆอย่างมากมายนะครับอย่างน้อยวันนี้ก็ดีใจนิดนึงนะที่ได้แบบไดโนเสาร์มาหนึ่งตัวนะครับนี่เลย
เจ้าตัวนี้นี่เองนะครับ ก็อยากให้ชื่ออะไรก็ลองบอกกันมานะ คอมเมนต์กันมาดู รวมถึงเจ้าตัวปลาลูกรักของผมด้วยนะครับ
ใช่สองตัวนะครับผมขอชื่อสองตัวเลยนะครับ
<laughs> ครับผมนะฮะ ก็ครั้งต่อไปนี้ก็คงจะได้เห็นอะไรที่มันออกไดโนเสาร์มากขึ้น เพราะว่าเราก็ได้ ดี เอ็น เอ กันมาเยอะอยู่พอสมควรนะครับ
ใช่เยอะมาก part นี้ได้เอได้กระเป๋าได้อะไรเยอะแยะนะครับผม
ครับผม
ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับก็ฝากติดตามกันต่อไปเนาะมาดูว่าเราจะเพาะพันธุ์ไดโนเสาร์อะไรต่อไปนะครับแล้วก็จะเลี้ยงตัวอะไรเพิ่มขึ้นนะครับผม
ครับ
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ครับ ช่องพี่กันอยู่ใต้ description นะครับผม
เย้ช่องจิมมี่ก็อยู่ใต้ description ผมนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก ยังไงก็อย่าลืมดูคลิปเก่าๆตามนี้เลยนะครับ
ไม่ธรรมดาจริงๆนะถ้าหยิบ Lucky มาเนี่ย
อือหือ
ผม
ถึงจะสั่นๆเซลล์น้ำลายไหลนะครับ
ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับ
ใช่แล้ว
อย่าลืมแนะนำเพื่อนๆ
โอเค
บอกต่อเพื่อนๆด้วยถ้าคลิปนี้สนุก
วันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นแบบ challenge กันนะครับนะซึ่งแขกรับเชิญคนแรกก็มาเลยนะครับคุณขวัญเจ้าเก่า
แนะนำกันนะครับช่วยๆกัน แล้วเจอกันใหม่ครับ ถ้าไม่อยาก
ครับ
เพิ่มเติม
พลาดคลิปของผมก็กด
ผม เพิ่มเติม
ใหญ่
subscribe ไว้ด้วยนะครับ
เออเพิ่มเติมคือนมใหญ่
ยังไม่จบกับนมนะครับ โอเคครับผม
<laughs>
ผมก็จะมี Lucky Block ตรงนี้